ฮ่าเซเยนยา ดูได้ดีบาบา ว้าว เปลี่ยนใหม่ ผู้ชมคิดว่าอันเก่าอ่ะ มันเปลี่ยนใหม่ไหม อันนี้ อันนี้เปลี่ยนใหม่แล้วนะ มันเปลี่ยนใหม่แล้วนะ จริงๆ เนี่ย อย่างเช่นตรงเนี้ย ตรงเนี้ยมันยังไม่มีเลย นี่ ที่เปิด เปิดนี่ อันเก่ามันยังยังไม่มีไอ้นี่ไง เออ ผู้ชมรู้ไหมอ่ะ อันนี้คืออันของใหม่ คือ ที่จริงอ่ะ อันเนี้ยมันอยู่ด้านบนนะคะ อันนี้ก็อยู่ด้านหน้า อยากรู้จังไงเอาเอามาเท่ากัน เท่ากัน โอเคมาเท่ากัน แบบ เออมันดูจิกจก แล้วก็ ขยาย ใหญ่ แบบ ก้อย เอ๊ะ โอเค แล้วก็ตรงนี้ด้วย ขยายใหญ่นี่ เห็นคนดูบอกกันเต็มเลย เจ็บ แล้วก็ตรงนี้ขยาย แล้วก็ตรงนี้มาอยู่ตรงนี้ ใช่ แล้วก็ต้องลบทิ้ง เออ ลบ ลบโดนไม่เอาดิ เจอ แล้วก็ขยายใหญ่ เดี๋ยวมันใหญ่เกิน วันนี้ก็ถึงวันเกิดเราแล้ว วันนี้ก็ ถึงวันเกิดเราแล้ว ใช่ ขอให้ผู้ชมกดติดตามกันเยอะๆนะ เพราะว่าวันเกิดเราแล้ว ตอนมืด โอเค ผู้ชมอันนี้ได้ไหม น่าได้นะ ขอให้ผู้ชมกดไลค์กันเยอะๆด้วย กดติดตามด้วย อันนี้ถึงห้าร้อยซับแล้ว เนี่ย อยากให้ กดติดตามไปถึงพันอ่ะ อยากรู้จริงไปถึงพันมันจะเป็นยังไง เห็นพ่อเราบอกว่าเราถึงพันมันจะได้อะไรก็ไม่รู้ เออโอเค แล้วก็จบ จบ มาดูโลกไปตรงนี้ก็ไม่ต้องมีอะไรเพิ่มเติมคือนี่ ทำให้มันนิ่งได้ เจ็บ เจ็บ แล้วก็ตรงนี้ละแกว่ง ปะ โอเค อย่าลืมกดไลค์กดแล้วก็กดติดตามด้วย กดไลค์กันเยอะๆ แล้วกดติดตามกันเยอะๆ แล้วก็ เอาระเบิดสักหน่อยไหม ต้องต้องเอาเอาระเบิด ระเบิดสามลูก ระเบิดสามลูกระเบิดสามลูกตึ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 ก โอเคแล้วก็มาติดกับเชื่อมนี่ โอเคทีนี้ก็เสร็จแล้ว เย้ แล้วก็เซฟไว้ เอานี่ทิ้งเลย เดี๋ยว ทำไมคนนั่งดีๆไม่เป็น เดี๋ยว เออลืมไป stop อยู่ เจ็บ โอเค เดี๋ยวก่อนทำไมคนนี้มันมีเนี่ย เออไปคนนี้มันมีเนี่ย แล้วก็มาเชื่อมกับนั่งนี่ โอเคนั่งให้เรียบร้อย โอเค แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม ไม่น่ามีแล้วโอเค แล้วก็เซฟไป เดี๋ยว ของเก่าโอเคของเก่าไปแล้ว ต้องเซฟให้มันดีๆ ลืมแล้วมันชื่ออะไร ชื่อเอออ๋อนี่ชื่อ นี่ อ่า กดโอเค เสร็จแล้วผู้ชม อยากให้คนดูกดติดตามเยอะๆจัง ให้ให้ไปถึงพันเลย อืม แล้วก็ได้เตือนเต้นนะวันนี้ก็วันเกิดเราแล้วนะ โอเค อ่า ครับ เจ็บ ตรงไหม น้ำหนักไม่พอ <laughs> ก็เหมือนเดิม เดี๋ยวเอ้ยออกไป โอเค โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยวปิดเครื่องก่อน ที่จริงต้องต้องเหมือนกับของเขาไม่ใช่เหรอ เอาผมส่งรูปให้ดูนะเออตอน เราเราทำคลิปเสร็จ โอ้ยหัวหัก ผมเจอปัญหาอย่างเย็นอะผู้ชม คืออะที่จริงอะเราเราเล่นไปเรื่อยๆใช่ไหมเราอะมันลบทิ้งไม่ได้เว้ยตรงเนี้ยนี่ตรงนี้ ผมกดสีแดงอยู่นะ เนี่ย เออมันลบทิ้งไม่ได้อะตรงนี้ก็ไม่ได้เหมือนกัน ตรงนี้ก็ไม่ได้ ไม่รู้เกิดเกิดปัญหาอะไร ผมเล่นไปเรื่อยๆ ถึงถึงลบทิ้งไม่ได้เลย อย่างเช่นบ้านอะ เนี่ยบ้าน ผมลองเล่นไปเรื่อยๆนะ ใช่ว่าไม่ปัญหาแล้วนะ โอเค แล้วก็ไม่มีอะไรแล้ว ยาน ยาน ยานไม่ได้รีวิวแต่เลิกด้วยยาน อ่ายานไปเลย เจ็บ แล้วก็ไปแหวนนะเบรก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 โอ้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  ตก ยานนี้มันแหลกมากเลยเนาะ ระเบิดก็เยอะแล้วนะ มันไม่แหลกสักนิดเลย สงสัยยามันเล็กไป โอเค ขอตัวลาไปก่อนนะ วันนี้ก็วันเกิดเราแล้วนะ อืมยี่สิบยี่สิบหก เมษาแอะ โอเค บ๊ายบาย โอเค ขอเอาเอาอัปเปอร์ไปขาย อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วย แล้วก็ แล้วก็ ไม่มีอะไรพูด <laughs> โอเค แล้วก็ ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย ผมสร้างอะไรดีนะเออไปสร้างข้างล่างดีกว่า